สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam อ่า เซเลบขอนแก่นมาแล้ว ไม่ใช่หรอกเพื่อนแซวว่าเป็นแบบ เซเลบถ่ายแบบโซเชียลลง Socialcam อะไรเงี้ยแต่มันก็ธรรมดาแหละเนาะคนมันอยากถ่ายแล้วทำไมอ่ะ คือไม่ใช่อะไรไปเที่ยวกลับมาถามว่าเมาไหมเมาเมาด้วย ก็ ไม่มีอะไร วันนี้แม่มาขอนแก่นแล้วแม่ก็เอาครีมมาให้ เนื่องจากเราลืมครีมไว้ที่บ้าน ก็บอกแล้วว่าเราจะมารีวิวครีมให้ดูว่า เราสั่งชุดใหญ่ที่บอกว่าจะสั่งไปครั้งที่แล้ว เราสั่งอะไรมาบ้าง แล้วก็ยายตุ๊กแม่หนูอนุเคราะห์อะไรมาบ้าง ทุกอย่างยายตุ๊กอนุเคราะห์หมดเลยนะคะ ก็คือ อย่างแรกก็คืออ่า ตัวที่จะลองใหม่ จะลองใหม่ ก็คือตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่า White Retouch Cream เป็นตัวใหม่จาก Nature White ที่เราเคยใช้ White Retouch อ่ะ Nature White ยังไม่หมด แต่ใกล้จะหมดแล้ว Nature White เห็นไหมอ่ะ โฟกัสเห็นไหม Nature White Retouch Cream แล้วนะ อันนี้หน้าแต่งนิดหน่อยค่ะ ไปกลางคืนมา มีจุดดำๆอยู่นะ เดี๋ยว ถ้าอยากดูตอนหน้าสด เดี๋ยวได้เจอกันบ่อยแน่นอนตอนหน้าสด นี่ อันนี้ Retouch Cream ตัวใหม่ที่เขาบอกว่าดีกว่าเดิม แล้วเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็อันนี้ Nature White ตัวเก่า ตัวตัวเก่าก็ดีอยู่แล้วนะ จริงๆ อ่ะ Retouch เสร็จไปตัวแรก Retouch ตัวที่สอง ขาดไม่ได้ Booster Eye Cream Eye Rebooster Cream จะหมดแล้วก็เลยสั่งมาด้วย ยายตุกอนุเคราะห์ ยิง ใต้ตา ใต้ตาเหี่ยวมาก ถ้าไม่ใช้เพราะว่านอนดึกมาก อันนี้ตัวเก่า ตัวเก่าอยู่ไหน นี่ ตัวเก่าจะหมดละ แพคเกจจิ้งใหม่แล้วปื้ม ตัวเก่า เห็นไหม นี่ อันนี้ตัวใหม่ ยังไม่ได้เปิดใช้ เดี๋ยวรอตัวเก่าหมดก่อน สองอย่างละ แล้วก็อันนี้จ้า ปลื้มที่สุด อาบูติน ไม่มีตังค์ซื้อใช้นานมาก แต่ว่าตอนนี้จะใช้แล้ว ถ้าฉันใช้อาบูตินนะ ทุกคนคอยดูนะ วันหน้าฉันจะเปลี่ยนไป คอยดูเลยจากตอนนี้ เดี๋ยวล้างหน้าให้ดูสดๆ พรุ่งนี้เช้าก็ได้อะ แต่ว่าคืนนี้จะมาร์กหน้าด้วย Good Night Good Night Mask ก่อนนอน แล้วก็นี่จ้ะ กันแดด ตัวโปรด Smooth Light Smooth Light Sunscreen หกสิบ เอส พี เอฟ หกสิบ แพคเกจจิ้งเรียวกว่าเดิม แต่ก็คล้ายๆกับอันเดิม อันเก่าอันนี้ อันเก่าอันนี้ อืม อันนี้อันเก่า โอ้ย มีคนมา มีคนมาหรอ ไม่เป็นไร อันนี้อันเก่า อันนี้อันใหม่ ทุกอย่างนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้เลย เป็นตัวที่ได้มา อันนี้ Good Night Mask สิบห้ากรัม เห็นไหมอ่ะ Good Night Mask สิบห้ากรัม วันนี้จะมาร์กก่อนนอน เพราะว่าหน้าเราหนักหน่วงมาหลายวันละ เมื่อคืนก็ไปปาร์ตี้มา หนักมาก Good Night Mask ดาราก็ใช้ เราไม่ได้เป็นดารา แต่ว่าเราเป็นเซเลบขอนแก่น เราก็จะใช้ โอเคป่ะ เป็นแบบเรียนแบบพี่หญิงแย้ โอเคป่ะ Good Night Mask คาดว่าคงไม่ทำให้เราผิดหวัง เพราะว่าขนาดครีมกลางคืนก็ยังไม่ทำให้เราผิดหวัง อ่ะ หมดแล้วยัง นี่จ้า เจ๊ใจดี แถมสบู่กีวีมาด้วย เราก็จะใช้สบู่กีวีเพื่อตัวที่ขาวขึ้นของเรา สังเกตตอนนี้ตัวกับหน้าใกล้เท่ากันแล้ว มารีวิวให้ดูว่าสั่งมารอบนี้อะไรบ้าง จริงๆก็ใช้แค่นี้นะ อ่ะ เอาให้ดู อ่ะ กันแดดด้วย เดี๋ยว อ่ะ เนี่ย ทั้งหมด โอ๊ย ไม่เห็น อืม อืม ทั้งหมด มีแค่นี้ ก็ของดูดีโซนหมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากที่แบบแนะนำสิ่งดีๆให้น้อง น้องก็ปลื้มปริ่มมาก โอ๊ย ลืมลืมหยิบ ลืมหยิบ Good Night มา ตัว อุ๊ย ตัวไฮไลท์ตัวเด็ด วันนี้จะมาก่อนนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแบบหน้าสดให้ดูว่าใช้ Good Night แค่หนึ่งครั้ง สังเกตดู ยังไม่แกะ ยังไม่แกะพลาสติกออกเลย ว่าพรุ่งนี้เราจะใส่จริงหรือเปล่า มีรอยนะ ดูหน้ามีรอย ใช้คอนซีลเลอร์กบเอา เช็ดออก ทำแรง ทำแรง ไปเที่ยวมา Good Night Mask วันนี้เจอกันนะจ๊ะ Good Night Mask ไปละ ห้านาทีละ บ๊ายบาย มาให้ดูเฉยๆว่า เซตใหญ่ของพึ่งมีแค่นี้ ก็มีแค่นี้จริงๆ ใช้แค่นี้ก็หน้าใสกิ้งนี่ขนาดเพิ่งไม่ใช้ตั้งแต่หลังสงกรานต์อ่ะ อืม ตอนนี้ถามว่าหน้าแย่ลงไหมก็เป็นประจำเดือนเป็นอะไรมันก็มี แล้วเราก็มือบอลชอบไปแบบบีบสิวอุดตันอย่างเงี้ย มันล้างหน้าไม่สะอาด ก็ไปก็เลยมีรอยดำๆ ก็เจอกันใหม่นะคะ โอ๊ย ชูก่อน เจอกันใหม่นะคะทุกคน เซเลบขอนแก่นเพื่อนบอกให้ไปแล้วนะ ไม่หา ไม่สวยไม่เลิศไม่มีอะไร แต่กูจะถ่ายทำไมล่ะ บ๊ายบาย